โครเอเชียอึ้งครับไทยบล็อกสู้ฟาดยับต่อหน้ากองเชียร์ขนาดไม่เกี่ยวทำเอาชนะใจทั่วโลกครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้านความแข็งแกร่งของโครเอเชียไม่ไหวทั้งสูงกว่ายาวกว่าและก็ฟิตกว่าสำหรับเกมนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะทราบผลการแข่งขันกันแล้วครับกับแมตช์ชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน19 ปีที่สาวไทยเราพบโครเอเชียครับและเกมนี้เราก็ต้านความสูงของเขาไม่ไหวคือสูงกว่าเรามากครับเราเนี่ยตัวเท่าหัวไหล่เขาครับส่วนเขาเนี่ยกระโดดตบแต่ละทีโอ้โหรับยากมากซึ่งเกมนี้เราเสียเปรียบรูปร่างมากครับเจอกับบัลแกเรียเนี่ยก็ไม่เสียเปรียบขนาดนี้นะเราก็ยังชนได้อยู่แต่ว่าเจอโครเอเชียเราก็พยายามทำทุกทางนะครับทั้งสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาตัวตีมือซ้ายลงมาตีแต่ว่าก็ยังสู้โครเอเชียไม่ได้ครับเขาสูงกว่าทำให้เกมนี้เราแพ้ไป3-0 เซตจบอันดับที่6ของโลกครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าพอใจมากกับอันดับ6ของโลกชนะทั้งจีนชนะทั้งบัลแกเรียและก็สูสีกับญี่ปุ่นและก็ยังมาเล่นดีกับโครเอเชียอีกครับเกมนี้เราเล่นดีมากโดยเฉพาะเซตที่3เนี่ยเกือบที่จะชนะได้ด้วยซ้ำแต่ว่าเซตแรกก็ต้องยอมรับว่าโครแอตเขามาดีจริงๆความสูงเนี่ยได้เปรียบครับขึ้นฟาดแต่ละทีเนี่ยเราไม่รู้จะบล็อกยังไงจริงๆเขาสูงมากและก็น่าจะฟิตกว่าเราด้วยเพราะว่าเราเนี่ยคือดูจากการเล่นแล้วก็น่าจะล้ากันแล้วครับสำหรับน้องๆเพราะว่าเล่นมาเกือบ20เซตต่อกัน 3-4 วันทำให้น้องๆเนี่ยอาจจะล้ากันได้ครับดูจากการเล่นดูจากความฟิตการเคลื่อนที่ก็ดูจะช้าลงไปแต่ว่าก็ต้องชื่นชมครับสาวไทยล้าขนาดนี้แต่ยังเล่นแบบสุดความสามารถไม่ยอมจริงๆเปลี่ยนแท็กติกแล้วก็ดีหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแล้วก็ดีแต่โครเอเชียความสูงก็ยังได้เปรียบเราอยู่ก็ทำเอาแฟนๆของโครเอเชียเนี่ยยังอึ้งกันอยู่ครับเพราะว่าไทยเกือบชนะในเซตที่3ซึ่งเขามาแซงเราในช่วงแต้มที่20ไม่งั้นน่าจะช็อกเจ้าภาพซึ่งแอดก็มีคลิปไฮไลท์มาให้คุณผู้ชมรับชมกันด้วยครับแต่ละจังหวะมีทั้งจังหวะที่สาวไทยเนี่ยยืนบล็อกโครเอเชียและก็จังหวะฟาดที่สวยๆครับ ดูขนาดตัวกันก่อนครับเนี่ยขนาดผู้เล่นของโครเอเชียเนี่ยต่างกับเราลิบเลยครับดูครับโอ้โห เราน่าจะเพียงหัวไหล่เพียงคอเขานะครับ ดูครับจังหวะแรก เป็นเราที่ได้โจมตีแล้วเป็นจังหวะแก้ครับจังหวะนี้บอลแรกไม่ดีแล้วฝั่งโครเอเชียฟาดมาไม่ได้ครับเอาละครับ เรายกมาวริศราเรียบร้อยครับ แต้มเราขึ้นนำก่อนทั้ง3เซตเลยนะครับเกมนี้ อย่างเซตนี้ก็เราขึ้นนำและดูอีกจังหวะหนึ่งขึ้นฟาดแล้วได้แต้มครับโอ้โห มาดีครับ ทำเอาฝั่งกองเชียร์โครเอเชียเนี่ย น่าเสียกันเลยครับช่วงต้นเกม และดูอีกหนึ่งจังหวะดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับ 3-0 โอ้โห ดูครับ เร็วแรงทะลุนรกครับเป็นช่วงต้นเซต แรงยังดีครับ เนี่ยที่นั่งอยู่ที่สแตนเป็นกองเชียร์ของโครเอเชียทั้งนั้นครับในจังหวะนี้เขาบล็อก คือบล็อกโหดมากครับเขาสูงกว่าเรา และดูหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้ยกมาวริศราหยดยอดได้แต้มครับโอ้โห หงายท้องหงายไส้กันเลยครับแต้มนี้ เนี่ยคือไม่ทันครับ คือความเฉื่อยเขาก็ยังมีครับโครเอเชียเพราะว่าเขาตัวสูงแล้วดูจังหวะนี้เราขุดขึ้นมาได้ แล้วฝั่งโครแอตครับโครแอตว่ายังไงโอ้โห โอ้โหหนักมากแต่เรายังโอ้โหยังเหนียวครับ แล้วดูเขาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห จะรับยังไงนะครับแบบนี้ คือสูงมากแล้วบอลเร็วของเราได้เหมือนกันครับ เอาละ เนี่ยคือมีบอลเร็วเหมือนกันนะครับ เซ็งเลยครับผู้เล่นโครแอต แล้วดูอีกจังหวะหนึ่งวาริสราครับเนี่ย คือต้องหลอกแบบนี้ครับเรา ถ้าหลอกแบบนี้แล้วก็ โอกาสชนะสูงครับเนี่ย ดูครับจังหวะนี้ยกมาอีกแล้ววาริสราคนเดิมครับ ไปทั่วสนามนะครับคนนี้ ตัวแบกของไทยเลยครับ เล่นดีมาก และดูจังหวะนี้เรายังเหนียวครับ ชื่นชมนะชุดนี้คือ เหนียวมากครับในการรับบอลแล้วดู คู่แข่ง ถอดใจได้ครับถ้าเล่นเหนียวแบบนี้ดูอย่างญี่ปุ่นสิครับ ชุดใหญ่เขาเหนียวมากทำเอาคู่แข่งเนี่ยถึงกับถอดใจเลย แล้วไทยเราก็เล่นแบบนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับเนี่ย ดูครับคนละไซส์กันเลยแล้วดูเขาตีมาโอ้โห หนักมากแต่ดียังเลยครับได้ครับ แก้มาจังหวะนี้ไม่ข้ามครับ น่าเสียดายครับ แต่ว่าตัดมาก็เป็นจังหวะบอลเร็วของเรายังไม่ได้ เป็นจังหวะโครเอเชียตีแก้แต่ว่าดีมากครับ ตีแก้แต่ก็ยังตีดีนะครับผู้เล่นเขาตัวสูงแล้วเราบ้างครับ โอ้โห ต้องใช้แรงปะทะเยอะมากครับเนี่ยนะครับ แตกต่างจากเมื่อกี้เลยครับที่เขาตบไปเบาๆ และดูเราครับแรงปะทะโอ้โห สุดเหวี่ยงเลยครับ ธัญพร นี่แหละครับ โอ้โห ช่วงที่3เนี่ยก็น่าจะหมดแรงเหมือนกันเลยครับหลายๆคน ดูอีกหนึ่งจังหวะครับเป็นแต้มของเราแล้วนะครับ โครเอเชียฟาว เกมชิงอันดับ5ที่สุดมันเลยครับเกมนี้ ดูครับเป็นจังหวะนี้จังหวะของเราอีกแล้วครับวริศราเนี่ยนะครับต้องตีแรงแบบนี้แต่ว่าตีหลายๆจังหวะ มันก็เหนื่อยสิครับ ต้องเหวี่ยงสุดแรงเกิดของเราเลยแล้วดูเขาบ้างครับเนี่ยแต่ว่าเรายังรับแล้วสู้กันหน้าเน็ตเราชนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ เล็กพริกขี้หนูครับแบบนี้ ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆต้องขอเวลานอกครับโค้ชของโครเอเชีย และดูจังหวะนี้เขาแก้มาและเป็นจังหวะของเราที่ได้รุกเล่นรุกแบบนี้สวยงามครับ โอ้โหกาญจนาครับ เนี่ยนะครับตีทะแยงแล้ว ไม่รับกันเลยครับผู้เล่นโครแอต แล้วเขาแก้มาอ้าวเป็นจังหวะของเราเล่นเกมรุกอีกแล้วโอ้โหธัญพรได้แต้มครับ แม่แต้มนี้เนี่ย ไม่ทันครับ โอ้โหเซ็งเลยครับเจ้าตัว และดูอีกจังหวะหนึ่งบอลเร็วได้แต้มอีกแล้วดูครับตอนนี้กองเชียร์ฝั่งโครเอเชีย นั่งเงียบกันเลยครับอุตส่าห์เข้ามาเชียร์ แต่ไทยเราดันเล่นดีซะมาเกมนี้ ดูหยดโยดได้โอ้โหได้แต้มอีกแล้วครับ แม่เล่นดีจริงๆครับ เราสู้ได้นะแต่ว่าเราเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างเฉยๆ ดูครับจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ตีหนักมากครับจังหวะนี้แล้วดูโครแอต ตีมาไม่ผ่านเราแล้วอีกครั้งหนึ่งวริศรา แม่เขายังเหนียว โอ้โห แล้วเป็นจังหวะของเขาทำออกครับเป็นแต้มของเรา แต้มนี้แรลลี่กันนานมากครับ สุดท้ายเป็นแต้มของเราครับ ยกออกดื้อๆเลยครับผู้เล่นโครแอตแล้วจังหวะนี้เราตีเบาๆด้วยมือซ้ายแล้วได้แต้มเลยครับ ผิดพลาดเหมือนกันครับ ฝั่งของเจ้าภาพ เนี่ยแหละครับโอ้โห กะจังหวะผิดแล้วดูจังหวะนี้เขายังเหนียว เขาตีมาติดบล็อกเราอีกครับ โอ้โห บล็อกได้ยังไงครับ ไซส์คนละไซส์ขนาดคนละขนาด ดูอีกจังหวะหนึ่งมือซ้ายครับเนี่ยตัวเปลี่ยนเกมเลยครับเซตที่3คือเอาตัวซ้ายลงมาครับแล้วโครเอเชีย แก้เกมไม่ทันเลยครับแบบนี้ ดูเขาบอลเร็วติดบล็อกอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดมากครับแต้มนี้ ดูครับเป็นจังหวะแก้ของโครแอต แก้มาแบบนี้มือซ้ายอีกแล้วโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับเนี่ย เซ็งเลยครับผู้เล่นโครแอต ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับสำหรับสาวไทยนี่ก็เป็นไฮไลท์บางช่วงบางตอนครับที่แอดนำมาให้ชมกันซึ่งแต่ละจังหวะก็ต้องชื่นชมความยอดเยี่ยมของน้องๆสาวไทยเราด้วยที่เล่นได้อย่างสูสีกับทีมระดับโลกและก็เป็นเจ้าภาพด้วยทั้งเรื่องของแรงเชียร์แรงกดดันความเหนื่อยล้าและก็ความเสียเปรียบในเรื่องของขนาดตัวแต่ว่าเราก็ยังสู้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเราต่อไปในเวทีระดับโลกตามให้กำลังใจกันนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตไฮไลท์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ